สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดยำทูโทนกุ้งสองสีใส่ปลาแซลมอนนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนผสมนั่นก็มีง่ายๆ ครับพี่น้อง มีกุ้งสุก กุ้งสดนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นปลาแซลมอน หัวหอมแขก แล้วก็ต้นขึ้นฉ่ายนะครับพี่น้องเนาะ เอา นี่ครับส่วนผสมนะพี่น้องเนาะ นะครับ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็แกะน้ำยำใส่ครับ น้ำยำนั่นก็สิมีน้ำปลาแดก น้ำกระเทียม ตำพริกสดใส่ ปรุงด้วยผงชูรสแล้วก็ผงนัวนะพี่น้อง ง่ายๆ นะครับเนาะ เทน้ำยำใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับพี่น้องนะครับ คนไปคนมาน้ำลายก็แตกขึ้นตัวพี่น้องเอ้ย หิวเลยนะครับเนาะ คนเข้ากันนี้แล้วก็บีบบักนาวใส่จักลีนครับ โอ้ย หลุดมือครับพี่น้องนะครับ บีบบักนาวใส่แล้วก็ถือว่าเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ ตุลไปตุลมาคือเก่าครับพี่น้องนะครับเนาะ คนเข้ากันนี้แล้วเฮาก็สิชิมต่อพี่น้องว่ามันแซ่บขนาดไหนจังใดนะครับพี่น้อง ยำทูโทนกุ้งสองสีนะครับพี่น้อง
แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง
แซ่บแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีไปเทใส่จานให้เบิ่งนะครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงสั้นๆ ก่อนนะครับเนาะ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปสิพามาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ยำทูโทน กุ้งสองสี ใส่ปลาแซลมอนครับพี่น้อง มากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีขอรับ